เอิ่ม จากที่ดูดูคลิปที่แล้วกูก็เข้าใจนะ หรือว่าแบบ ไอ้เชี่ยกูเข้าใจคนเดียวปะวะ เออนะ ก็แต่มาลบ Action โชว์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เมื่อกี้ เอาใหม่เข้าใหม่ก่อน เนี่ย นี่โปรแกรมยังอยู่นะ uninstall ไดซีนะ แหกตาดูนะ ไดซี ปรับ finish หาย ไอคอนหาย เข้าใจปะเออ ไอ้เหี้ยนั่นแบบ คือ Action ไม่มีแล้วเว้ย แล้วก็จะมาติดตั้งใหม่ ก็คือ ไอ้ไฟล์เนี่ย ลิงก์ก็ให้ไปแล้วเนี่ย เนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย อ่านแหกตาดูนะ Action by what the dog เหี้ยอะไรเนี่ย เออ กดเข้าไปนะ ไม่ต้องแตกไฟล์เหี้ยอะไรเลย มั่นใจทำรอบเดียวได้ ไม่ต้องแตกไฟล์เหี้ยอะไรเลย กดติดตั้ง ปึ๊บ โอเค next agree ไดซีนะ แหกตาดูนะ นี่ไดซีนะ install เออ รอมันโหลด แล้วโหลดไป finish เป็นไง ไอคอน อ้าว เว็บมัน เว็บขัดจัง เว็บมันขัดจังหวะไง เออ เออ อ้าว ไม่หายด้วย คอมกาก ไอ้สัตว์ปิดไม่ได้ ช่างแม่งพับไป อ่า ไม่ลง ดื้อ ดื้อไง เออ เนี่ย เนี่ย ได้โปรแกรมมาแล้วเว้ย กดเข้าเนี่ย เข้าโชว์เลยเนี่ย เห็นไหม กุญแจยังไม่ได้แคก ฮัลโหล กดปิด เปิดมายังไม่ได้แคก กดปิด เปิดทำเหี้ยอะไร มันใช้ไม่ได้ ไอสัตว์ ฮัลโหล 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 เนี่ย เข้ามาเนี่ย คลิกขวาเนี่ย จะแคกก็แม่งแค่คลิกขวา property เนี่ย open file location เนี่ย มึงแหกตา มึงเปิดหน้านี้ไว้นะเว้ย เออ แล้วมึงก็แบบ ไอ้เหี้ยมึงเห็นอันนี้ปะ กดเข้าไปนะ คุม คุมสีน้ำเงินนะ ลากเข้ามาเว้ย ลากเข้ามา ให้มันขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมึงดูข้างบนนะ move and repeat กดหนึ่ง กดสอง กดสาม กดสี่ กดห้า จบปะ กดแค่เนี้ย แล้วมึงลองเข้าใหม่นะ กดเข้าใหม่ แล้วดู ดูผลงาน ฮัลโหล กุญแจหาย ใช้ได้ โอเคปะ เออ คือแบบ ไอ้เหี้ยคลิปสองนาทีเนี่ย เดี๋ยวลงสามชั่วโมงอีก โอ้โห ตายห่า
ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปสอนลง Action หวังว่าคงจะเข้าใจก็คำหยาบคายนิดๆหน่อยๆก็เออช่างมันเถอะนะ ก็จากคลิปที่แล้วก็โอ้โหกระแสตอบรับดีมาก <laughs> ไอ้เหี้ยมึงสามร้อยวิวเองทำใหม่ละเออไปละบ๊ายบายแค่นั้นแหละ